ปลาค้อ โอ้ เอ้า ว้าว ปลาค้อใหญ่ โอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่
มา อันนั้นมา อัน
ห้า ห้าแกะ
คนเดียวหายบ่พูดปาน
สบายดีทุกคน สบายดีตอนเที่ยง มื้อนี้ Larnoy ก็มานาเลี้ยงควาย มาเปลี่ยนบ่าวขาวทุกคนเลย บ่าวขาวแล้วเพิ่นเป็นไข้บ่สบายได้สองมื้อละ วันนี้เฮาก็สิเซอเบ็ดก่อน เฮาจะเอาเข็ดตังแอะเซอมื้อนี้นะ เบ็ด 19 ด่าง ไปทุกคน ถ้าลุ้นนำกันว่าเฮาสิหมานบ่มื้อนี้นะ ควายเฮากะ เฮาโฮมกินน้ำตั้งแต่ 10 โมงพุ้นละ เพราะว่าแดดฮ้อนหลาย ตายสายบ่ได้ เฮาเอาไว้อยู่โซนพุ้น มื้อนี้กะเฮาโฮมทางนั้น ทางป่ากะสะอันบ่ได้เอามาเดินมี แถวนี้ก็พอได้กินอยู่หญ้านะ ดกอยู่ Larnoy มาผู้เดียวมื้อนี้กะมาเลี้ยงควาย บ่าวลิงผัดอยู่เฮ็ดโฮซอยอีพอ เฮ็ดโฮโซนเฮานั่นละ ก็แม่น้อยนี่ ไปตัดเอาไม้อยู่อั่น เล่าอยู่ดงแคมนาหั่น มาเฮ็ดหลัก ไปทุกคน ใส่เบ็ดนำกัน เบ็ดเฮา คองเยอะไปลึกมื้อนี้นะ เอาคองเยอะอีพอมา พอแต่แดดเฮมาเฮมา โทรศัพท์ก็ฮ้อนพันๆละ เบ็ดเฮาซื้อแล้วมาละ เลาะยามมึกก่อน ด่างตัวนี้นะเหียบเหียบตุ้ยไป กระปูแล้วนี่นะ มันดวงมันโกเข้านะ มีแห้งเลยแดดบดนี่แหละ ข้าวเฮากำลังเริ่มม่านนะทุกคน ข้าวเฮยยืนเขียว ตื้อเลยบ่ ตุ้ยตุ้ยตุ้ยนี่ เบิ่งทุกคน บ่ถือด่างนี้ ด่างนี้ก็บ่ถือ สมอยจ้อยแจ๊ด บ่ส่งมานนะมื้อนี้ เฮาซื้อหน้าเฮานี่บ่ได้ย้ายเห็นลงซื้อหน้ากับเจ้าอยู่เทิงลงพุ่น บ่ถือด่างนี้ก็ ลุ้นลุ้นลุ้น ด่างนี้ก็บ่ถือ โอ้ ด่างนี้ทุกคน ได้ยินเสียงตุ้ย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 อยู่ ว้าว ว้าว ถึกแล้วทุกคน ถึกแล้ว โอ้โห ปลาค้อ ยามสองรอบแล้วหันกลับมาด่างหนึ่ง บ่ได้เยอะไปเลย ย้ายบ่อนซื้อแล้วทุกคนเอ้ย เราเอาเสื้อหน้าลูกนี่ หน้าเฮาน่ะบ่หมาน ได้ปลาตัวเดียว น้ำแห้งหมดละแถวนี้กะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางกกไม้พุ้น ฮัลโหล มาไกลเติบพี่ เลาะยามก็ ปลาเหือหน้าลูกนี่หลายอยู่ มันบ่กินเบ็ด ปลานะกบเก็บกบเก็บสิ บ่ถืก ทางนี้ก็บ่ถืก เสียงตัวตัวตัวนี่กินนี่นะ ดังนี้นะ ร้อน นั่นน่ะ ปลานะ ร้อน ดังนี้นะ นี่ นี่ ปลาค้อ โอ้ เอ้า หลุดละ ไปซ้ำทุกคน ตัว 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 ตัวอยู่ทุกคน ว้าว ปลาค้อเยอะ โอ้ย ปลาเยอะ จับโจสมซื้อตัวตัวลีเนาะ โอ้ย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง โตกี้นี่เข้าไป ได้แล้วใหญ่กะเก้า เย่ <laughs> ดีใจเด้อทุกคน ได้ตัวเยอะ ตัวใหญ่เท่าตัวเดียวเลยนะทุกคน หากะมานไปตัวที่สองตัวนี้ เบ็ดกะรอดนะ สุดหลายเฮาฮือได้ละ ยังเหลือเบ็ดสามอย่าง บ่มีอันถ่ายละ เยอะเฮากะเมิดแล้ว เศร้าอยู่บ่อนจีบลุงนี่ จีบเพิ่นกะฝนบ่ตกละฮือไว้ละ ฮือได้ละเบ็ดเฮากะ มันร้อน ฮือหลายด่างเติบละ ถืกแล้วทุกคน ด่างนี้ก็ถืกแล้วนะ รีบๆๆๆ มาซื้ออยู่นี่ด่างนี้ หน้าเบ็ดจนจุ่ม โอ้ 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 ผิดน้อยบ่ได้ มันหลุดเอาแต่เบ็ด เออ บ่แม่นมันหลุดเอาแต่เบ็ด สายเบ็ดหลุดนะ น้อยตัวนี้ เทน้ำบ่นี่ เหงาเด้อเลย ตัวถือก่อน เพราะมันแดด เฮาเลาะเซอเบ็ดนี่กะตั้งแต่ 12 โมงทุกคนเอ้ย ตอนนี้นะ 2 โมงละ เหิงเติบ ซื้อยามที่นั้นกะ ซื้อแล้วกะซึ่งมื้อนึงแล้วกะไปยาม กะเลาะขึ้นมาซื้อเทื่อนี้ หิวข้าวละ Larnoy กะ แต่ยังสิยามอยู่ทุกคน ยามอีรอบนี้บ่ถืกแล้วกะจั่งฮื้อเบ็ดเมือ เบ็ดกะยังเหลือสองสามดางอยู่ดอก มันร้อนมาละ อันถ่ายเฮากะหมดแล้ว เหยื่อเขียดเฮาหมดละ หากะได้ปลาสามโต โตใหญ่นะโตหนึ่ง โตน้อยสองโต ไม่ใช่นะ สิได้สี่โต โตนั้นไว โตนั้นน่ะไปเสียอยู่หั่นน่ะ อยู่นาเฮาได้ปลาโตหนึ่ง อยู่นาลุงนี่ได้สอง เบ็ดเฮากะยามฮื้อละ ร้อนหมด บ่ถืก นี่ ทุกคนเบิ่งปลาเฮา ได้สามโต Larnoy สิเมือบ้านก่อนบัดนี้นะทุกคนเอ้ย ขนส่งเขาเจ้าแชทมาว่าอันเครื่องฮอดแล้ว เฮาสั่งต้นมะพร้าวแล้วกะต้นไม้หลายอันอยู่ แต่ว่าฮอดแล้วเฮากะสิเมือเอาบัดนี้นะทุกคน บ่ได้กินดอกข้าว ก็มากินอยู่เฮือนพุ้นละ ปลานี่เขาจะบ่ได้ให้กินอยู่นา ลงฮอดเถียงแล้วก็ไปเอาควายออก เอาควายออกแล้ว แล้วก็เมือบ้าน ก็เฮาจะไปเอามื้อนี้นะ ย่านมันแห้วทุกคนเอ้ย เพราะว่าเฮาสั่งนี่ก็ได้หลายมื้อแล้ว แต่วันที่ 11 เฮาละไปเอาสิ หลายมื้อละ เพราะว่าเฮาสั่งมาแต่ไทย ก็เลยนานฮอด ต้นมะพร้าวก็สั่งมาแต่ไทย ตอนเขาเจ้าขุดจิหล่อ เจ้ามาขุดอยู่นา มันยุยสิ บดแล้วก้อนเมฆบัง ก้อนนั่นแหละ แดดมาอีกแล้ว สลานใหม่เลยแดดนะ เอาควายเอากินหญ้าแล้วก็เมือบ้านก่อนบัดนี้นะ แล้วจะเฮอเบาลิงมาพุ ค่ำพุ้นละ 5 โมง ข้าวก็เอามา แต่บ่ได้กิน เอาเมือคือเก่า ພໍກ່ຽວລະເຂົ້າໄມ້ເຖົ້າກະເຮີສະຫຼາດແລ້ວ ນາຫັ້ນກ່ຽວລະຢູ່ພຸ້ນ ເທິງພຸ້ນ ເຂົ້ານາ. ແຖວນີ້ກຳລັງໂສກງາມຢູ່ເດ້ນະ ເພງກັນຈັດທັດຢູ່ ເຂົ້ານານີ້ກະ ເຂົ້ານາບ່າວ. ງາມເລີຍພີ່ນ້ອງ. ພາຊົມບັນຍາກາດ ບັນຍາກາດຍາມແລງໆ ກໍບໍ່ແລງປານໃດ ແດດຍັງກ້າຢູ່ ຍັງຮ້ອນຢູ່. ເຮີນີ້ກ່ຽວແລ້ວ ທ່ານໄດ້ເຮີບໍ່ເຮີແລ້ວເນາະ. ກ່ຽວຜູ້ດຽວ ເບົາແກ້ວໄປຊິເດີ. ແດດປານນີ້ກໍພານ້ອງມາເນາະ ຫຳເນາະ. ເປັນພີເດີວ່າ ເຈັບບໍ່? ອອກດຽວມາ ແດດອະດີອະໂລ. ຄັກຢູ່ດອກ ກ່ຽວເຂົ້າຕອນແດດອັນນີ້ ເຈີແຫ້ວໄວ ແຫ້ງໄວ.
ມັນຈະລົ້ມແລ້ວ.
ເອີ ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນເຄີຍຈະແຫ້ວຄືເຂົ້າແລ້ວນີ້.
ໂອ້ ຕີນ້ອຍໄດ້ຂີ້ຂໍ້ບັດນີ້. ຮ້ອນປານນີ້.
ນັ່ງລົງ.
ກ່ຽວເຂົ້າ ກ່ຽວຜູ້ດຽວ. ເບິ່ງຢູ່ບໍ່? ເອີ ບໍ່ຮ້ອນແດດແລ້ວບັດນີ້ເນາະ ຢູ່ຮົ່ມເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ມັນກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວບໍ່? ບໍ່ເມືອບ້ານນຳເຕັງບໍ່? ບໍ່ເມືອ ນອນນາບໍ່?
ເມືອ ແດດຄ່ຳກໍມາ.
ເອີ ຄ່ຳແລ້ວກໍເມືອ ເຕັງເມືອກ່ອນເດີ. ຕອນນີ້ Larnoy ມາຮອດໃນເມືອງແລ້ວທຸກຄົນ. ເອົາຕົ້ນໄມ້ມາກ່ອນ ພໍ່ນ້ອຍເອົາລົດໄຖມານຳຫຼັງ. ນີ້ທຸກຄົນ ສາມສີ່ແກັດ ສີ່ແກັດທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຈະແມ່ນດອກຈອກ ຫຼາຍເຕີບໄດ໋ ສ່ຳຊິປ່ອຍ ເອົາໄປປ່ອຍຢູ່ນາ. ອັນນີ້ກໍຈະແມ່ນມະພ້າວ ອັນນີ້ນະຮະ ຕົ້ນມະພ້າວສົ້ມແກ້ວ ນີ້ ມີຂອງແຖມມາເຮີພ້ອມ ຫ້ອຍໃສ່ກະແຈລົດ ດຽວຊິເຮີສາວຕຸລາ. ອັນນີ້ເສື້ອໜ້າຈະແມ່ນມະພ້າວນ້ຳຫອມນີ້ ມັນນ້ອຍ ເຮົາສັ່ງມາຫາກອດ ພາລູກບັກເຍີນີ້ ມາແລ້ວ ນ້ອງໆກໍມານຳໝົດທຸກຄົນ <laughs> ຢ່າມານຳເພີກະ.
เรียบร้อย
เอาพวกง่ายพวก
อะโวคาโด
หนึ่งสองสาม
นี่ ลี่ดูนี่
เป้มาอันนั้นมาอัน
สี่ ห้า ห้าแก๊ส
มาเดี๋ยวว่า คือมา
เอาพวก
คือมาเกิด
นี่
คือมาก็ออมนะ
ชูหัวพวก
จับเด้อมันล้มไหน
ได้สุจ้าไว้
เออมามังคุดนะเอ้ยนะ
หากก็มาเขาเหินทุกคนฝนหับทางตกตั้งแต่เฮาอยู่ปุ๊ตกตั้งแต่เฮาอยู่ในเมืองหมู่ แห่งนี้อยู่พุ่นน้ำมาบ้านเฮาบ่แห้งไปเลย หาตุลากะเปะสำไก่ตกน้ำ หนาวบ่ตุลา
เนาะสบายดีป้าลุงทุกคน
แข่งฝน เขาบ่ดีบ่แข่งกะเปะบ่ยอดบ่ยอดมาในรถไถอีพอทันได้ฮอดเฮาฮอดก่อนเฮาขี่รถจักร ลุงกินน้ำทุกคน งามอันดีตอนเฮาขี่รถจักรมาเห็นสองข้องนี้ข้องที่สองน่ะมันลึบเลยเลยอยู่เทิง นี่เห็นอันเดียว แล้วไปอยู่บ่ยอดเพิ่นกะ จองอันเดียว
ถีบแต่เปิดมันเอาแม่กูนะแค่เก็บ
อันนี้จะแม่นว่าเมาแกะเบิ่งก่อนเขาเจ้าว่าอันทำมีตกหากับเขาเจ้าจะฝากมาคือไม่ เดี๋ยวจะแกะเบิ่งแกะเบิ่งดู เอาอันนั้นนะ
แต่ประเทศไทย
เอามีดนะ
เอาคนละหารบ่จ้ะ
โคตรโซน
เออ
เดี๋ยวเพิ่มแก๊สได้ตัวนั้นเถอะ
หืม
เดี๋ยวเพิ่มแก๊สแก๊สตัวนี้ก่อน
อืม
อุ้ยถือมือเดี๋ยวได้บัดนี้เถอะ
คนเรื่องหายบ่พูป่านะ
อย่าไปเกือเป็ดกระทะเบิ่งมะพร้าวก่อน
เอ็ดคักเลยเนาะ
นี่เอ็นแน่นยันหา
เอ็ดบ่คักกะเลยเบิดให้เขาก่อนนะมาเอาทีนะแก๊สมันออกหมด อันนี้เชอบ่ได้ไข่ได้แก๊สนะเฮาเฮือเราไข่เฮือเฮือยามันตายเฮือกับช่วงนี้ ครับมึงดูดีเบิ่ง อันนี้ หนึ่ง
มะพร้าวน้ำหอมตัวนี้จ้ะ
สอง
งามดีเนาะดูอารมณ์
สาม
มะพร้าวมาจากบ้านพร้าวมะพร้าวมาจากบ้านพร้าว
สี่บ่แม่นว่าฟ้าบ้านเพล
ไม่แซ่บนี่
ห้า
เหลืองเติบแล้วนี่ชื่อ
ข้ากินนะแม่
เงาะมันนะมันหลาย
หลายคืนเลยฮะ
มือแล้วจะเหลืองเป็นเงาะเหลืองละมันเหี่ยวแล้วนี่
เลยใหญ่
เอาให้มันชื้นก็อย่างปุ๊ ผู้ดีปุ๊เนาะเงาะมันเนาะมันอันนั้น
เก้าสิบ 11 ตัวนี้ 11อันนี้น่ะ
อ๋อพี่เลือหน่อยใหญ่
วิธีปุเนาะ
เออเอาไว้เดี๋ยวเจเนี่ยจะได้มาถือผลเจน่ะ
เบิ่งได้ก่อน
เก็บไว้ได้ตุลาลอรี่
หนึ่ง
คือผลว่าอ่านบ่ได้เลยน่ะ
งามเลยงอนะ
สอง
งามนะ
สาม สี่
ไอ้เรื่องมันนั่นหึงเลยล่ะจนเงาะ
เจ็ดโยหมด
จนเงาะเหี่ยว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 โยน่ะหัวยอดมันน่ะจนหักหมด เสื้อแก๊สเลย อันนี้นี่
มันอีน้อยอยู่ของกระเพาะพันมาประมาณ 3 เดือน
บ่มีเนาะมะพร้าวพันธุ์ไฟเนาะ
เราเบิ่ง เราเบิ่ง
มีแล้ว สั่งเอาก็ได้
มาใจมัน
เอาแล้วพันแดงกะ
เขาเริ่มมา
เอ้า ตัวนี้มันคือพิเศษแท้เนี่ย
เอาที่เฮาซื้อนี่กะ 20 ต้นนะ 1,380 บาททุกคนเอ้ย และกะตัวนี้นะ ห้าต้น 500 บาท สวนมะพร้าวส้มแก้วหันต้นละ 100 บาท มะพร้าวนะ เฮาเอาห้าต้น แล้วสวนปานี่นี่นะ เอาอัน 20 ต้น ขาฝะก็คือว่าแหละทุกคน เขาเจ้าติดตามน้ำหนัก มะพร้าวกะหนักเติบกะ ขาฝะ ขาคนส่งว่าแล้วกะ ขาคนส่งกะจะแพง แพงเติบอยู่ ขาคนส่งนะรวมหมดนะ 900 บาท
แม่มาสุดทาง
เดี๋ยวสิฮอด 1,000 นะ ค่าขนส่งหมดสามแก๊สนี่ สี่แก๊สเฮ้ย อามาดูลิงอัน อามาดูอันจอกนะ ดอกจอก 5 โล 5 โล 230 บาท มาเมานะกกนึง แล้วก็มามี แล้วก็มาเก้ง มาเงาะ มามีมาเลเซีย ลืมเขียวละ นี่จะปล่อยจอกก่อนบัดนี้ ดอกจอก คักอะไร เดี๋ยวใส่ตุลามาไวๆ เด้อ เอาคือนอน คือว่าแล้วเนาะ มันอันนั้นมันบ่ทันติด เอาลงตุลา แป้งก่อนนะ มันจีบกันแล้วมันโน่ มันยุ่ม มันเต่งดีนะ
เอ็ดแบบนี้วะ
มันจะเอ็ดแห้งละไร เอ็ดบีบ บีบทางข้างมัน เออ บีบเท่านั้นนี่ บีบทางมันบิดนะ มันบิดมันเบลนะ จะเอาปล่อยอยู่หน้าเด้ คือพอหน่อยเอาปล่อย พอน้อยว่าปล่อยอยู่นี่ เฮ้ย มันชื้น จะเอาปล่อยชะหนองว่ะ ว่าอยู่หนองเฮามันบ่มีฮ่มเด้ หนองเฮาน่ะแดด จะสตราปล่อย โอ้ ได้หลายแต่ได้เนาะ 5 โล หะเปื่อยมันก็อ้อทิ่ม เออ ปนเดียวกับนี่ นี่เฮากะ
ปอเอ้ย ตัวนี้นะ ง่ายง่ายง่ายเลย หายาวเลย
เบิดแล้วบ่ ยังหลายตัวเนาะ ท่าน ค่ำแล้ว ตอนนี้มืดคักละ บัดนี้เฮาก็สิเมืออาบน้ำ สำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า